Pick a Deck ในวันนี้เรามีไพ่4กองมาให้เลือกนะครับ ในหัวข้อเกี่ยวกับเดือนตุลานะครับ จะมีอะไรดีๆเข้ามานะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกด subscribe นะครับ กด follow ครับ กดติดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อเวลาผมไลฟ์จะได้แจ้งเตือนกันนะครับ แล้วไปรับชมพลังงานกันเลยครับ สำหรับผู้ที่เลือก Original Tarot นะครับกองนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลานะครับ คู่รักของคุณนะครับ จะเข้ามาเติมเต็มให้คุณนะครับเขาจะรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใครที่มีนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีก็จะมีคนที่เป็นคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับผม พร้อมที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณนะครับ เป็น soulmate ที่ดีนะครับ เป็นคนที่มีความยุติธรรมด้วยนะครับผม คนคนนี้คบได้นะครับ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะครับ Egyptian Tarot นะครับสำหรับกองนี้นะไพ่ที่ได้ก็จะเป็น King of Cup นะครับ King of Wands นะครับ แล้วก็ Nine of Cup นะครับ มีเกณฑ์มีการปรับเปลี่ยนเรื่องการทำงานนะ แต่ว่าไปในทางที่ดีนะครับ อาจจะได้โยกย้ายเป็นหัวหน้าเลยนะครับผม แล้วก็งานที่เราทำเนี่ยถามว่ามั่นคงไหม ได้คิงทั้ง2ใบนะครับ มันเป็นงานที่เรารักด้วยนะ คนที่เลือกกองนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ถ้าได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ สำหรับผู้ที่เลือกสำรับที่3นะครับ น้องแมวนะครับ กองนี้เดือนนี้ไม่ค่อยรอดครับ King of Swords ขึ้น Page of Swords ขึ้นนะฮะ10ดาบขึ้นนะฮะ ดาบ3ใบล้วนๆนะฮะ ธาตุลมนี่ตายแน่ๆครับ <laughs> ธาตุผมนี่แหละ ถามว่าตายไหมก็รู้เรื่องอยู่นะ เอาใจช่วยฮะ เอาใจช่วย เราจะรอดไปด้วยกันนะฮะ สำหรับผู้ที่เลือกสำรับสุดท้ายนะครับ Tattoo Tarot นะครับ ก็ไพ่ชุดนี้ก็ขึ้น8ดาบนะครับ ขึ้น Eight of Swords นะครับ ปัญหาล้วนๆเลยฮะ8ดาบ ถ้าพูดถึงคุณจะรู้สึกอึดอัดนะฮะ เกี่ยวกับตัวปัญหาที่จะเกิดขึ้นจะถามว่าชนะไหมชนะนะฮะ แต่ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ อาจจะมีการถึงขั้นลงไม้ลงมือนะครับผม อันนี้ก็เป็นไพ่เตือนนะครับ ถามว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีแหละ แต่ก็ ดูไว้นะฮะว่าให้ระวัง